กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ การบริโภคสินค้าอย่างเป็นธรรมชาติ ถือได้ว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่คุณนรินทร์ใช้ในการขยายงาน เพียงในเวลาไม่กี่เดือนค่ะ จนทำให้ยอดธุรกิจของท่านเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ แต่ว่าเทคนิคและวิธีการจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พี่น้องครับคำว่าโอกาส มันไม่วิ่งมาหาเราบ่อยหรอกครับ โอกาสไม่มีแขนไม่มีขา นะครับแต่วันนี้และวันนั้นนะครับผมรับโอกาสนี้ไว้ นะครับผมได้รับโอกาสนี้ไว้ จึงมีผมวันนี้ วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องพี่น้องมาถูกที่ถูกทางถูกเวลา วันนี้โอกาสมาโดนพี่น้องแล้วอยู่ที่พี่น้องจะรับมันไว้หรือเปล่าเท่านั้นนะครับวันนั้นผมรับมันไว้นะครับจึงมีวันนี้ พี่น้องครับผมทำทุกวิธีการครับนะ ที่คิดว่าจะประสบความสำเร็จ แต่มี upline เคียงข้างเสมอเพราะเราไม่เก่งเราไม่เป็นในด้านธุรกิจเพราะนั้นเราต้องพึ่ง upline เสมอนะครับไม่ว่าจะจัดกลุ่มเห็นไหมฮะลงภาคสนามก็ต้องเอา upline ลงไปช่วยเสมอ สมัยก่อนผมทำเนี่ยเป็นนักสู้ ภูธรนะครับสมัยก่อนเวลาทำงานกันเห็นไหมต้อง มีเต็นท์มีโต๊ะมีเก้าอี้ต้องไปขนมานะครับเชิญชาวบ้านมานั่งฟังสมัยก่อนทำแบบนั้นนะครับมันดูยุ่งยากมากเลยซึ่งไม่เหมือนสมัยนี้เลยนะครับเนาะก็ทำทุกวิธีการครับในตอนนั้น พาทีมงานครับเข้ามาประชุมที่โรงแรมอินทรา ช่วงแรกก็เหมารถตู้มานะครับพอทีมงานเราเริ่มโตเริ่มโตผมก็เหมาเป็นรถบัสมานะครับเนี่ยมาพบผู้นำเนี่ยไอดอลของพวกเราอย่างเงี้ยนะครับหลายๆท่านนะครับเนาะก็พาเข้ามาพาทีมเข้ามานะครับ นะเขาบอกว่าคนอื่นทำไม่ได้เราต้องทำให้ได้ นะครับผมใช้คติแบบนี้กันนะครับนะเข้าเรียนรู้ทุกรูปแบบครับที่ upline แนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นของบริษัทหรือของกลุ่มต่างๆนะครับเมื่อมีโอกาสผมเข้าเรียนรู้นะครับเสร็จแล้วก็ นำความรู้ตรงนั้นนะครับลงมาพัฒนานะครับทีมงานนะครับอย่างคุณธนพรนะครับผู้สมัครหลัก จะเก่งในเรื่องเครื่องสำอางนะครับท่านก็จะจัดกลุ่มเกี่ยวกับทำเครื่องสำอางนะครับทำทุกที่ทำทุกเวลาทำทำทำนะครับนะ ส่งผลให้เดือนที่สองครับเงินปันผลหรือค่าคอมนะครับจาก สี่พัน กว่าบาทขึ้นมาเป็น สองหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ บาทครับ มันเป็นรายได้ที่ก้าวกระโดด ผมรับราชการมา สิบสาม ปีครึ่ง เดือนที่ผมลาออกนะครับตอนนั้นเนี่ยผมมีเงินเดือนอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท สิบสาม ปีกว่าแต่วันนี้ทำกิฟฟารีนครับนะ ทำแบบไม่รู้นะครับนะ แต่เดือนที่สองเกือบ สามหมื่น มันตอบโจทย์ผมได้ทันที นะครับมันตอบโจทย์ผมได้เลยนะครับบ้านรถความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นลูกจะเรียนยังไงนะครับมันตอบโจทย์ผมได้เลยนะครับ พี่น้องครับไม่คำถามแต่เป็นคำถามตัวเองนะครับคำถามนี้บอกว่าแล้วแผนมันเป็นอย่างไร ผมทำอย่างไรจึงจะมีรายได้เยอะๆเหมือนคนอื่นเขาทำยังไงจะได้ติดต่างประเทศเหมือนคนอื่นเขาปรึกษา upline upline พาเรียนรู้ครับนะเมื่อได้ความรู้ก็ทำงานครับใช้วิธีง่ายๆ นะครับ ตามที่บริษัทบอกนะครับ ทำให้เขาดู เมื่อเรามีความรู้เราก็สอนทีมงานให้เป็น นะครับช่วงแรกก็ทำให้เขาดูนะครับเสร็จแล้วก็ดูเขาทำโดยเราอยู่ใกล้เคียง นะครับนะตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เขาทำเองปล่อยเขาทำเองครับนะเขาก็จะได้ทำงานได้ก็จะเกิดการลอกเลียนแบบกันเกิดขึ้นนะครับในตรงนี้ส่วนตัวผมครับนะหน้าตาแบบนี้คงไปขายเครื่องสำอางไม่ได้ นะครับมีสิ่งเดียวครับที่เหมาะกับตัวนะครับก็ทำในสิ่งที่ตนเองถนัดคือปุ๋ยครับ เพราะจริงๆแล้วผมจบจากวิทยาลัยเกษตรนะครับจึงมีความรู้ในด้านนี้ก็จึงพาทีมงานลุยเรื่องปุ๋ย นะครับก็ทำให้ในช่วงนั้นนะเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเส้นขอบฟ้าส่วนใหญ่ทางภาคเหนือนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทีมงานของผมทั้งนั้นเลยที่ลงหนังสือเส้นขอบฟ้าในเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรนะครับนะ พี่น้องลองดูครับวางแผนและอยู่เคียงข้างทีมงานครับนะ ส่งผลให้เดือนที่สามครับ เขาประกาศผลการแข่งขันนะครับชนะเลิศนะครับโดยที่ไม่รู้ตัวครับติดการแข่งขันท่องเที่ยวประเทศสิงคโปร์เขาแข่งกันหกเดือน แต่ผมแข่งกับเขาสามเดือนเองครับ นะ มันเหมือนกับการวิ่งร้อยเมตรครับแต่ต่อให้เขาห้าสิบเมตร เพราะการแข่งขันครั้งนี้ผมไม่รู้เลยว่าเขาแข่งกันนะครับแต่ผมใช้วิธีการทำงานแบบ ออกไปตอนเช้าเนี่ยนะครับผมซื้อชุดสมัครเนี่ยนะครับหนึ่งกล่องเนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบหูหิ้วนะครับถ้าไม่หมดกล่องผมไม่กลับ ประมาณนั้นเลยครับนะ ปิดใบสมัครเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยส่วนยอดนะครับปิดได้ก็ปิดปิดไม่ได้ตาม ผมใช้วิธีแบบนั้นส่งผลให้ติดการแข่งขันครับรอบนี้นะครับยี่สิบห้าคนผมติดคนที่สิบห้า ครับ ก้าวสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับพาราไดซ์ครับใช้ระยะเวลาตรงนี้สิบแปดเดือน นะครับสมัยก่อนสิบแปดเดือนนี้ก็ถือว่าโอเลยนะครับเนาะนะครับ พี่น้องครับการทำงานก็มีปัญหา นะครับผมเป็นพาราไดซ์ในช่วงนั้นแต่รายได้ผมกลับน้อยลง นะครับ รายได้เหมือนโกสตาขึ้นใหม่ ไม่กี่พันบาท ไหนจะค่าบ้านไหนจะค่ารถไหนจะค่าลูกเรียนไหนจะค่ากินค่าแก๊ส ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายพี่น้องว่าพอไหมครับ ไม่พอครับ นะเพราะอะไรฮะ เขาบอกว่าปัญหาและอุปสรรคเนี่ยตรงที่ผมประสบมานะครับ เราโตครับแต่ทีมไม่โต เราไม่ท้อครับแต่ทีมท้อเราไม่มีปัญหาแต่ทีมมีปัญหา เพราะอะไรฮะ เราไม่มีวิธีการเลยที่จะไปสอนทีมงานถ่ายทอดทีมงานได้เลยเราเก่งอยู่คนเดียวเรามองกลับไปด้านหลังไม่มีใครตามโตโตตามเรามาได้เลยสักคน นะครับ จึงเกิดการท้อ นะครับช่วงนั้นคิดนะครับนะว่าจะกลับไปทำงานที่ต่างประเทศคือออสเตรเลียอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายนะครับมันเยอะแต่รายได้มันได้น้อย นะครับ พี่น้องครับทุกปัญหามีทางออกเสมอ หัวใจของธุรกิจเครือข่ายครับคือการที่สามารถทำให้ downline สามารถลอกเลียนแบบแนวคิดวิธีการ ได้แบบรุ่นต่อรุ่น ผมกลับมาคิดนะกลับมาคิดครับวันนั้นเป็นโอกาสดีนะครับเป็นโชคดีของทีมงานผมนะครับ upline ครับโดยการนำของ upline พาทีมงานเข้าร่วมครับกับทีม Unity Network สองพันห้า นะครับ ระบบการเรียนรู้วิธีการทำงาน นะครับตอนนั้นก็ทำให้ครับ ผมกลับเริ่มต้นใหม่นะครับตามวงจรของระบบวาง นะครับเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ พาทีมงานครับเข้าห้อง โอ พี พี นะครับห้องประชุมห้องสัมมนาห้องอบรมต่างๆที่เลยที่เขาจัดให้วางแผนการทำงานร่วมกันครับ มีการวางแผนการทำงานร่วมกันนะครับ มีการชี้แนะชี้นำครับทีมงานนะครับเป็นกลุ่มนะเห็นไหมครับ ผู้สมัครหลักเก่งเรื่องขัดหน้านวดหน้าสปาหน้าก็จะสอนทีมงานนะครับสอนทีมงานนะครับเสร็จแล้วก็ไปนั่งขายปุ๋ยกัน เห็นไหมครับเนี่ยทำทุกอย่างเลยเห็นไหมสนุกสนานในช่วงนั้นนะครับ โค้ชทีมงานครับพร้อมแนะนำสินค้าไปด้วย ปิดการขายแบบไหนใบสมัครแบบไหนนะครับการเข้าพบลูกค้าแบบไหนนะครับ สิ่งสำคัญครับพี่น้อง ตรงนี้ครับพี่น้องต้องตั้งเป้าหมายครับร่วมกัน กับทีมงานนะครับ วางแผนครับต้องวางแผนร่วมกันนะ ตั้งเป้าหมายวางแผนแล้วก็ต้องลงมือทำครับ ถ้าพี่น้องแค่ตั้งแล้ววางมันจะตั้งแล้ววางอยู่ตรงนั้น
คุณผู้ชมคะทักษะพื้นฐานที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณนรินทร์นั่นก็คือการเป็นคนช่างสังเกต และหมั่นตั้งคำถามกับสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอค่ะ จนทำให้ท่านมองเห็นโอกาส แล้วลงมือทำอย่างมุ่งมั่นจริงจัง จนประสบผลสำเร็จอย่างทุกวันนี้ค่ะ ช่วงหน้านะคะ เราจะมาตามกันต่อค่ะว่า เมื่อท่านลงมือทำแล้ว ความสำเร็จที่ตามมานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ